มะพร้าวก็ได้นะคะ หรือวิตามินอีที่เราหาซื้อได้ตามตลาดนะคะ ก็จะเป็นอ่าน้ำมันใสๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆได้เลยนะคะ ได้เลย คือเราจะใช้ให้อ่าหน้าของเราอะลื่น แล้วก็อ่าเราจะจะนวดได้แบบว่า คือมันมันจะไม่ไม่กระทบกับผิวเรามากเกินไปนะคะ เพราะว่าการนวดยกกระชับเนี่ยมันจะต้องอาศัยแรงนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเห็นเห็นไหมคะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นกล้ามเนื้อหมดเลยนะคะ แม้แต่กระทั่งตรงคางเนี่ยค่ะ ใครที่มีเหนียงนะคะ เหนียงแบบย้อยๆลงมาเนาะอายุเยอะหรือไม่หรือแม้แต่คนที่อายุยังไม่เยอะก็อาจจะมีนะคะ ตรงเนี้ยค่ะที่คอย้อยๆเนี่ยพี่สุก็นวดประจำนะคะ นวดประจำมันก็เลยเออไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยค่ะอาจะเห็นว่ารูปหน้าเนี่ยมันจะมันจะมีเชฟของมันนะคะ ใครที่หน้าเรียวนวดบ่อยๆก็ยิ่งเรียวนะคะ แต่พี่สุเนี่ยมันไม่ใช่หน้าเรียวนะคะ ก็คืออ่ากรามและโหนกแก้มนั่นเองนะคะ ก็คือก่อนอื่นเราก็อ่าเดี๋ยวใครมาทีหลังก็นวดให้ดูอีกรอบก็ได้นะคะอ่าก่อนอื่นเราก็ใช้เนี่ยค่ะเอ่อวิตามินอีนะคะ ทาลงไปเลยนะคะ ทาให้ชุ่มๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องนวดเนาะ เราจะนวดแล้วก็อ่าเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะอ่านะคะ วิตามินอีเนี่ยทาได้หมดเลยนะคะ ขอบตาก็ทาได้นะคะ อันนี้เป็นวิตามินอีบริสุทธิ์นะคะอ่าถ้าแถวบ้านเราก็ใช้อ่า baby oil ก็ได้นะคะ ตามลูกผมตีนผมเนี่ยทาได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ทาอ่าใต้คางด้วยนะคะ ใต้คางนี้นะคะ ทาใต้คางด้วยอ่าตรงคอด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนวดเอาอ่าพวกน้ำเหลืองที่อยู่ตรงคอเนี่ยลงมาด้วยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าบางคนเนี่ยปวดหัว ปวดหัว เพราะว่าเราไม่ได้อ่าช่วงอ่าน้ำเหลืองนะคะ มันไปเหมือนกับมันไปค้างอยู่ตามอ่าหลอดเลือดนะคะ เส้นเลือดอ่ะ มันทำให้เราปวดหัวได้นะคะอ่าตรงนี้ก็คือพี่สุไม่ได้เรียนมานะ พี่สุไม่ได้เรียนมาแต่ว่าศึกษาศึกษาเอาแล้วก็ใช้อ่านวดนะคะ นวดให้คุณสามีแล้วเขาหายปวดหัวนะคะ เขาไม่ปวดหัว พี่สุก็เลยอ๋อเพราะว่ามันมันมีน้ำเหลืองที่ค้างอยู่ตามอ่าหลอดเลือดตามเส้นเลือดนะคะ มันจะไปอ่ะกักกักอ่าเขาเรียกอะไรอะกักกักเลือดกักอะไรไม่ให้ไปในสมองได้นะคะ เออ มันก็เลยทำให้ปวดหัวนั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้ อ่ะ นี่นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ทาเอ่อวิตามินอีชุ่มแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พี่ที่พี่สุเริ่มนะคะ ก็คือเอาสองนิ้วนี่นะคะ อ่า รีดที่ปลายคางนะคะ หัวแม่โป้เนี่ยจะอยู่ใต้คางอย่างนี้นะคะ อ่า จับอย่างนี้นะคะ สองนิ้วนี่ค่ะ นิ้วโป้กับนิ้วชี้นะคะ รีดขึ้นไปนะคะ ไปอยู่ที่ใบหูอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่า ลองดูนะคะเพื่อนๆ ท่านี้นะคะ นวด นวดท่านี้นะ จะได้ อ่า เหนียงนะคะ เหนียงที่ใต้คอด้วย แล้วก็จะได้ อ่า เชฟนะคะ ของหน้าเนี่ยจะเป็น เป็นรูปร่างดีนะคะ อ่ะ ลองเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ สองนิ้วนะคะ ใครมีน้ำมัน อ่า ออยนะคะ เบบี้ออย หรือว่าวิตามินอีนะคะ ใช้ได้เลย จับนี้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ อ่า ทำสิบครั้งนะคะ อย่างนี้ หนึ่ง แล้วก็ดึงมาที่หูนะคะ สอง อ่า สาม สี่ ห้า หก อ่า ลองนะคะ เจ็ด แปด เก้า อ่ะ สิบ อ่า นี่ หมดไปหนึ่งท่าแล้วนะคะ จบไปหนึ่งท่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ อ่า ทำอีกนะคะ ก็คือท่าที่เราจะรูดไปอย่างนี้นะคะ ก็คือเก็บเชฟ เก็บเชฟฝั่งนี้นะคะ เก็บเชฟทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่เราจะเก็บฝั่งหนึ่งก่อนนะ ใช้มือสองมือนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า รูดนะคะ แล้วก็ดึงลงไปอย่างนี้นะคะ สิบครั้งนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า นี่นะคะ ท่าหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเห็นโหนกแก้มตรงนี้ไหมคะเพื่อนๆ เห็นโหนกแก้ม